สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับถ่ายทอดสดทางไทยทีวีสีช่องสามเวลาเที่ยงสิบห้าเป็นต้นไป วันนี้ก็เป็นทีมงานศึกจิตเมืองนนท์นะครับทีมงานจิตเมืองนนท์เป็นโปรโมเตอร์ คู่แรกนั้นก็จะเป็นสิงห์ผลไม้ปลากัดยิมหรือเจ้าสิงห์จิตเมืองนนท์ พบกับคู่ปรับเก่าอีกครั้งนะครับเดชชวลิต สิทธัพพยา ทั้งคู่จะพบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับ คู่ที่สองก็จะเป็นเห่าดงนงลักกุ้งเผาวันนี้พบกับทางด้านพร้อมรบนอนพหิรัญ พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นฤทธิเดชศิษย์เชฟบุญธรรมวันนี้พบกับทางด้านชัยสสต้อยแปดริ้ว พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ และปิดท้ายรายการด้วยจอมเดชจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านเพชรพญาไทสนครตูม คู่นี้พบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ คู่รุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตานะครับหมดสี่ยกเป็นต่อ ร้อยละห้าสิบต่อหนึ่งนะครับร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งบาท ยกห้าออกมาเจอ เจอหมัด หลับกลางอากาศนะครับภายนอกพลิกล็อกมา เจ้าก้องกุลาเจี๊ยบรามินทาก็ได้รับอัดฉีดไปหนึ่งล้านบาทนะครับ ที่ผมกล่าวถึงก็เพราะว่าที่จริงหน้าตู้ต่อราคานี้ ในเวทีครับต่อราคานี้หน้าตู้อาจจะต่อไม่ถึงครับร้อยละบาทร้อยห้าสิบต่อบาท อาจจะได้ลองแค่ยี่สิบ สามสิบหนึ่งนะครับท่านที่ตาม ท่านที่เข้าอยากออกตัว ก็คงได้ออกตัวราคาน้อยแต่ที่ผมแนะนำนะครับแอปพลิเคชันสองสี่ ใช้สิ่งดีๆจากที่ตรงนี้นะครับเป็นหลักประกัน เมื่อคืนนี้เปิดมาหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบต่อหนึ่งบาท ออกตัวบังทุนได้สบายนะครับมวยพลิกล็อกร้อยละบาท ก็ยังได้เงินแถมได้เยอะกว่าเดิมอีก ผมก็แนะนำอยู่ตลอดนะครับแอปพลิเคชันสองสี่ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว แฟนคลับเข้าไปสมัครได้เลยนะครับกรอกข้อมูลเพื่อสมัครฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย หากไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนนะครับโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ เราเข้าไปดูราคาเรทได้ตลอดเวลานะครับไม่เสียเงิน ฟังฟรีดูฟรีนะครับช่วงมวยพักยก ราคาเรทไหลต่อไหลรองหมดยกนี้ราคาใครต่อใครรองไปถึงไหน ให้แฟนคลับเนี่ยเข้าไปศึกษาเข้าไปหาความรู้นะครับเพื่อใช้เป็นแนวทางในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ เพราะนี่คืออาชีพหนึ่ง หนทางหนึ่งที่เราจะต้องหาเงิน หาทองเลี้ยงครอบครัวเรานะครับ แอท พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันนะครับ แอท พี เค สองสี่ การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับผมเข้าไปดูแล้ว เข้าไปศึกษาแล้วเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีก็เลยนำมาแนะนำแฟนคลับ ให้เข้าไปใช้บริการนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ มาดูผลการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านะครับสิงห์ผลไม้ประกาศยิมเมื่อเช้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก ลดอยู่ ศูนย์จุดหก ส่วนเดชชวลิตนะครับมาเท่าพิกัด คู่ที่สองเห่าดงมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ ส่วนคู่ชกคือพร้อมรบมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับลดไปปอนด์หนึ่ง คู่เอกของรายการครับฤทธิเดชมา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหก ลดอยู่ ศูนย์จุดหก ส่วนชัยสสต้อยแปดริ้วมา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหก ลดไป ศูนย์จุดหก เช่นเดียวกัน ปิดท้ายรายการนะครับคู่ส่งแขกระวังหน่อยนะครับจอมเดชเมื่อเช้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง และเพชรพญาไทสอนครตูมมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง น้ำหนักนัดกันมาหลายคู่นะครับลดเท่ากัน ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นสิงห์เป็นต่อเจ็ดสี่นะครับ สิงห์เป็นต่อคู่ปรับเก่าเป็นต่อเจ็ดสี่นะครับคู่ที่สองเห่าดงนะครับเป็นต่อสิบเอ็ดแปดเห่าดงเป็นต่อสิบเอ็ดแปด คู่ที่สามฤทธิเดชเป็นต่อห้าสี่นะครับฤทธิเดชเป็นต่อชัยห้าสี่ คู่ที่สี่ครับจอมเดชมวยทีมงานผู้จัดเปิดมาใหม่ๆเป็นต่อคู่ชกนะครับคือเจ้าเพชรพญาไทห้าสี่ เวลานี้นะครับเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที เหลือที่ใครต่อรองนะครับ ใหม่ๆเปิดที่จอมเดชห้าสี่เวลานี้เหลือที่ใครต่อรองนะครับเรทไหลรองเพชรพญาไท หากแฟนคลับมีของดีมีทีเด็ด แอท พี เค สองสี่ เปิดให้แฟนคลับเข้าไปกอบโกยเงินทองได้นะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นสิงห์ผลไม้ประกัดยิมครับซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์ รูปร่างเสียเปรียบเข้าไปในตัวเล็กกว่า ส่วนเดชชวลิตสูงยาวเข่าแหลมครับซ้อมอยู่ชลบุรีเป็นมวยจากชลบุรีนะครับสิงห์เนี่ยมาจากกาฬสินธุ์ตัวนี้ก็เข่าเหมือนกันแต่ว่าเข่าเสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าเคยชนะมานะครับพลิกล็อกครับวันนั้น วันนี้นะครับเดชชวลิตสูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าดันแทง ต้นๆเนี่ยเรทเป็นรองนะครับเรทเปิดมาเป็นรอง โอกาสที่จะพลิก กลับมาเป็นต่อหรือจะมาเบียดเป็นไปได้นะครับ ผมเนี่ยชอบไปที่สิงห์นะครับมีลูกรัดเอวเป็นทีเด็ด เข่าต่อเข่าใกล้เคียงกันดูทางด้านเดชชวลิตจะเหลื่อมกว่านิดๆด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ว่า เกมนี้จะมาพลิกตรงที่เจ้าสิงห์เนี่ยฉลาดกว่า มีหมัดมีแข้งมีลูกรัดเอวนะครับลูกรัดเอวเป็นทีเด็ด รัดเอวแล้วเจ้าเดชชาวลิตเนี่ยแก้ไม่ได้แก้ไม่ตก วันนี้จะพลิกแพ้อีกครั้งนะครับผมจะไปที่สิงห์ผลไม้ประกาศยิมครับคู่แรกของรายการ คู่ที่สองครับเห่าดงนะครับตัวนี้ อาวุธหลากหลายครับหนักแรงทุกลูก ปอดใหญ่ปลายแรงนะครับความมั่นคงดีเจอกับพร้อมรบนอนพเพรันมวยจากกรุงเทพนะครับตัวนี้ก็แข็งแกร่งแข็งแรง แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยรู้ตัวแค่หนึ่งอาทิตย์นะครับซ้อมอยู่ตลอด วันนี้เห่าดงเลทเปิดมาเป็นต่อที่ สิบเอ็ดแปด เสียเปรียบรูปร่างนิดหน่อย แต่ว่าความหนักแรงความมั่นคงไม่เป็นรองครับผมให้ไปที่เห่าดงนงรักกุ้งเผานะครับ คู่ที่สามครับฤทธิเดชศิษย์เชฟบุญธรรมครับซ้อมที่ทีเด็ดเก้าสิบเก้า ช่วงหลังนี่ชนะยากครับค่ายนี้ ดวงไม่ค่อยดีนะครับต้องมามามาแต่ละตัวเนี่ย จะต่อยดีก็พลิกแพ้นะครับชนะยากวันนี้เจอกับชัยสสต้อยแปดริ้วเขาเกมหนักแรง เรทเปิดมาให้ทางด้านฤทธิเดชเป็นต่อ ห้าสี่ ลงทุนรองครับ ชัยหนักแรงฉลาดหลักเหลี่ยมดีเขาเกม วันนี้น่าจะเบียดและก็พลิกเอาชนะได้นะครับผมชอบไปที่ชัยสสต้อยแปดริ้วครับคู่ที่สามคู่ของรายการ ส่วนคู่ที่สี่ครับจอมเดชจิตเมืองนนท์ครับประเภทรถถังกับเตะขาต่อยหมัดเดินจับเดินตีแต่ความมั่นคงน้อย ความฉลาดน้อย เดินก็จริงนะครับแต่ว่าปลายๆชอบแผ่วชอบเดินรับอาวุธวันนี้เจอกับทางด้าน เพชรพญาไทสอนครตูม ตัวนี้ตีนหนักแรงครับสูงยาวหมัดหนักศอกคมจิตใจดีเหมือนกัน ร่างกายดีได้เปรียบรูปร่างสูงใหญ่กว่า วันนี้เรทเปิดมาใหม่ๆให้จอมเดชเป็นต่อ ห้าสี่ ไหลรองเหลือแค่ใครต่อรองผมชอบไปที่ความสูงความใหญ่ ของเจ้าเพชรพญาไทน่าจะตัวรอดได้ครับไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่น วันนี้ท้ายๆดูดีกว่า เข้าแล้วอย่าลืมบอกตัวนะครับเพราะว่าจอมเดชเนี่ยหนักแรงทุกลูกเช่นกัน สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับวันนี้คู่แรกนั้นผมชอบไปที่สิงห์ผลไม้ปลากัดยิมหรือเจ้าสิงห์จิตเมืองนนท์มวยทีมงานผู้จัด ลูกรัดเอวทุ่มล้มน่าจะเป็นทีเด็ดวันนี้นะครับ คู่ที่สองครับชอบไปที่เห่าดงนงรักกุ้งเผาครับ ซ้อมอยู่มิสักกวันนะครับหนักแรงแข็งแกร่ง หนักแรงทุกลูกวันนี้คู่ชกมาแทนรู้ตัวหนึ่งอาทิตย์ ความการเตรียมตัวเนี่ยเป็นรองนะครับความมั่นคงเป็นรอง ผมให้เป็นทีเด็ดนะครับเห่าดงนงรักกุ้งเผา และทีเด็ดรองวันนี้อีกตัวนะครับชัยสสต้อยแปดริ้วเขาเกมหนักแรง วันนี้น่ารองน่าติดตาม คู่สุดท้ายของรายการเล่นระวังหน่อยนะครับแต่ว่าผมยังชอบไปที่เพชรพญาไทสอนครตูม แฟนคลับที่อยู่ในกลุ่มไลน์ของผมนะครับที่ผ่านมาเอาแค่สองวันครับพฤหัสกับศุกร์ ก็พากัน พอได้นะครับพอผ่านไปสองวันเนี่ยน่าจะบวกนิดหน่อย หากันหากันหาทองเลี้ยงครอบครัวได้ต่อไปนะครับขอบคุณพี่วุฒิพ่อเพียรทรัพย์จากจากเชิงเทรานะครับที่อยู่เคียงข้างน้องมาโดยตลอดเป็นกำลังใจ ร่วมคอมเมนต์ร่วมติดตาม และดูแลน้องชายคนนี้ด้วยดีเสมอมานะครับขอบคุณพี่มากนะครับ ท่านี้ก็ขอกราบขอบคุณแฟนคลับที่อยู่ในกลุ่มไลน์อยู่ในครอบครัวของผม และแฟนคลับที่ติดตามให้กำลังใจมาโดยตลอดจงโชคดีร่ำรวยนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ